สวัสดีครับ หมอให้ครับ ให้ พบกันนะครับ เดือนกรกฎาคมนี้ดวงเดือนกรกฎานะครับสำหรับชาวลัคนาพิจิกครับ คลิปนี้สำหรับชาวพิจิกโดยเฉพาะนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ มีดาวย้าย 4 ดวงด้วยกันนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณนะครับ อย่างแรกดาว 6 ดาวศุกร์ ย้ายไปเรือนปัตตานีนะครับ ดาว 9 ดาวเกตย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ และดาว 4 ดาวพุธ ดาว 1 ดาวอาทิตย์ทั้งคู่ย้ายไปอยู่ในเรือนศุภะนะครับ ส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างนะครับสำหรับชาวพิจิกมาฟังกันครับ กรกฎาคม 68 นี้นะครับ ชาวพิจิก สิ่งที่จะรุ่งเลยคือเรื่องของความรักนะครับ ความรักดีมากๆเลย ดาว 6 ไปอยู่ในเรือนปัตตานีหมายความว่า จะราบรื่นกลมกลืนและกลมเกลียวกันนะครับพูดจาหวานหอม คุณกับคู่ จะเป็นไปด้วยดีราบรื่นโรแมนติก หวานชื่นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่เรือนปัตตานีก็หมายถึงเรือนคู่ ชาวพิจิกก็มีโอกาสได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับ และเมื่อดาว 6 อยู่เรือนปัตตานีหมายความว่าคู่ที่ถูกใจถ้าใครยังไม่มีจะเจอคนที่หน้าตาดีที่คุณสนใจ หน้าตาดีหรือกริยามารยาทเรียบร้อยงดงามนะที่คุณสนใจมาเป็นคู่หรือให้คุณมาแอบชอบนะครับในเดือน กรกฎาคมนี้สำหรับชาวพิจิก สำหรับใครที่มีอยู่แล้ว แน่นอนว่าราบรื่นหอมหวานนะครับ อย่าไปวอกแวก อย่าไปนอกใจ อย่าไปสับสายหาคนอื่นครับ นิ่งๆไว้ของเราดีอยู่แล้วนะครับ ที่บอกว่าดีความรักนอกจากดาว 6 อยู่ในเรือนปัตตานีแล้ว ดาว 4 ดาวพุธและดาว 1 ดาวอาทิตย์ยังอยู่ในเรือนศุภะหมายถึงความราบรื่น ความก้าวหน้า ผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายก็ไม่ติดขัดอะไร และคำพูดการเจรจาของคุณก็จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่เริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์มานานแล้ว ก็จะหอมหวานขึ้นนะครับ พูดจาอะไรก็เข้าหูขึ้น ต่อล้อต่อเถียงอะไรก็จะน้อยลงนะครับ มีแต่คำพูดเยินยอ สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะความรักจะหวานชื่นขึ้นนะครับ ในเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวพิจิก แต่เรื่องที่ต้องระวังนะครับ เรื่องของญาติผู้ใหญ่ดาว 9 ย้ายมาอยู่เรือนมรณะ ที่ดาวพฤหัสดาว 5 อยู่แล้ว คือระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือไม่สบายนะครับญาติผู้ใหญ่หมายถึงว่าคนที่แก่กว่าตั้งแต่พี่เป็นต้นไปนะครับ ถึงคุณลุงคุณป้า คุณพ่อ คุณน้าคุณอานะครับ ขอให้ระวังการเจ็บป่วย ส่วนเรื่องการงานยังต้องต่อสู้กันไป ต้องฝ่าฟันต้องอดทน ขอให้เข้มแข็งและขยัน เหมือนเดิมเหมือนที่คุณทำนะครับ ลองสำเร็จแน่ ความรักดีมากๆครับ ชาวพิจิกเดือนกรกฎาคมนี้หมอให้ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ชาวพิจิกให้